เนี่ย เดมี่วันนี้หนูจะกินเมลอนนะคะ เมลอนเป็น ผลไม้ที่จะมาบำรุงเดมี่นะคะวันนี้ นี่เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นที่แม่เอาไปปั่นแล้วนะคะ เป็น เมลอนสมูทตี้นะคะ นี่นะคะเดมี่หนูหม่ำเป็นโอเคอะ อร่อยใช่ไหมมันอร่อยใช่ไหมมันอร่อยมันอร่อยโอเคชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อ่ะหนูต้องนั่งเป็นกุลสตรีหน่อยนะลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบเลยอ่ะโอเคอ่ะเอาอีกเอาอีกนี่ค่ะอ่ะ อันนี้กินเองเป็นแล้วนะคะ อันนี้ลองชิมแบบนี้นี่เดี๋ยวชิมแบบนี้ดูอ่ะ เอานี้ด้วยเอานี้ด้วย <laughs> เดมี่ ยำ อ๋อไม่เอาปั่นๆเหรอ ไม่เอาอันนี้เอาไหม เอาหรือไม่เอาเอา เอา ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจค่ะ มันอร่อย ทุบโต๊ะกินอีกจ้ะ โอเคโอเค เลอะไหมอ่ะอย่างนี้หนูทำงี้แล้วก็เข้าปาก เนี่ยอ่ะอีกช้อน โอ้โหหยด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  <laughs> อะไรลูก อ่ะ นี่ <laughs> ชอบค่ะเมลอนเดมี่โอเคให้ผ่านทั้งแบบปั่นแล้วก็แบบชิ้นนะคะ เอาอันนี้เลยเหรอ นี่เหรอ มันหนักมันหนักอ่ะ อันนี้อ่ะ นี่ อันนี้ด้วยเหรอ เนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเคป้อนไม่ทันป้อนไม่ทัน อันนั้นเอาไม่ได้มันใหญ่เดมี่ติดคอ อันนี้เหรออันนี้นะ อันนี้เหรอ อันนี้อะนะ <laughs> เสียดาย No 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 ไม่ได้ โยนลงพื้นไม่ได้ cannot no เมื่อก่อนเขามีแบบเม็ดเดี๋ยวนี้มีแบบชงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นคอลลาเจนชงดื่มน้องใหม่เลยนะคะ ชื่อว่า Vida Collagen C&E เป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์พรีเมียมจากญี่ปุ่น มีสาร SOD จากเมลอนฝรั่งเศส หนึ่งในสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด และรวมวิตามินบำรุงผิวกว่า 11 ชนิด บำรุงผิวกายจากภายในช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Watsons Boots และ Tops ทุกสาขา